มแรกเขาก็โดนผมเปิดกระบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ไอเด็กคนนี้มันมีของวะท่านผู้ชม เรามาดูกันว่าคน test clan คนที่สามจะสามารถสังหารผมได้มากแค่ไหนอ่ะ จะทำให้ผมแบบ ไปดีที่หน้าล็อบบี้ได้ถึงแปดเกมหรือเปล่า หรือว่าคนนี้เขาจะมา test อ่าแบบไฮไลท์นะท่านผู้ชม มา เราจะไม่เกรียนนะครับ เพราะว่าคลิปก่อนหน้าผมยังไม่ได้ลนนะ <laughs> คลิปก่อนหน้าอ่าน้องต้นมินิได้มาขอ test clan ผมไปอ่ะผมก็ โดนน้องเขาตบไปเจ็ดสี่ฮะ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอนาจใจซะเหลือเกินนะท่านผู้ชม แต่ว่าไอ้โดนไอ้โดนจะทำได้ไหม อุ้ยเหี้ยไม่ก็ยิงอะไรวะเนี่ย ฮึบ ไอ้โดน อุ้ย เฮ้ยเขาคมว่ะ โอ้